โรงเรียนบ้านบะแหบหญ้าคา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านบะแหบหญ้าคา ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของ นางปิยมาพรปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบะแหบหญ้าคา สภาพของชุมชนโดยทั่วไป เป็นชุมชนขนาดใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกร ทำนา ปลูกผัก และรับจ้างทั่วไป ผู้ปกครองบางคนต้องไปทำงานต่างถิ่น ทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ต้องอาศัยอยู่กับญาติ นักเรียนบางคนต้องทำงานช่วยผู้ปกครองหลังเวลาเลิกเรียน เพื่อหารายได้เสริม ทางโรงเรียนตระหนักและส่งเสริมนักเรียนในการหารายได้เสริมระหว่างเรียน โดยน้อมนำพระราชโยบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ทางโรงเรียนจึงได้จัดทำทักษะอาชีพบูรณาการสู่ห้องเรียน 1 อาชีพ 1 ห้องเรียน มีพื้นฐานด้านอาชีพ มีงานทำสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ มีการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริม ด้านอาชีพ 1 อาชีพ 1 ห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จัดกิจกรรมให้นักเรียนรู้จักตนเองและอาชีพที่เหมาะสมตรงตามความสามารถ ตามความถนัดความสนใจ เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน เสริมสร้างทักษะอาชีพบูรณาการในวัยที่สอน โดยครูผู้สอนร่วมมือกันจัดทำและนำความรู้ที่ได้เรียนรู้มาสอนต่อ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพทำอาหารคาวหวาน ทางโรงเรียนบ้านบะแหบหญ้าคา ได้ส่งนักเรียนไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้ระดับเหรียญทอง อวอร์ดชนะเลิศระดับประเทศมาหนึ่งกิจกรรม ถือเป็นอวอร์ดที่ทำให้คณะครูและนักเรียนมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ทางผู้อำนวยการโรงเรียนจึงมองเห็นความสามารถคุณครู จึงได้จัดทำ 1 อาชีพ 1 ห้องเรียนนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และรวมไปถึงอาชีพอื่น ๆ ที่ได้นำมาให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติไม่ว่าจะเป็น การเลี้ยงตั๊กแตน การทำพวงมาลัยดอกไม้ การทำเหรียญโปรยทาน และอื่น ๆ ที่เหมาะสมในช่วงวัยของนักเรียน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีแรงบันดาลใจในการทำไปสู่ 1 อาชีพ 1 ห้องเรียน สร้างภาคีเครือข่ายร่วมกับชุมชน พานักเรียนรู้จักอาชีพในชุมชนใกล้เคียง พาศึกษาดูงานต่างอำเภอ การปลูกดอกไม้ พันธุ์ไม้ต่างๆ พานักเรียนเฉพาะกลุ่มที่สนใจในแต่ละด้าน พาเรียนรู้ตามความสนใจและความถนัดของตนเองในชุมชน เช่น การปลูกผัก การทำกระเป๋า การทำปลาร้า การทอเสื่อ หรือไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม การผลิตสินค้าทางการเกษตรอีกมากมายในชุมชน พานักเรียนเปิดหมวกถ่ายภาพสตูดิโอวันครู เพียงท่านละ 39 บาท มีคุณครูและผู้อำนวยการโรงเรียนหลายท่านสนับสนุน งบประมาณที่ได้จึงนำไปซื้อรองเท้า กระเป๋า ให้นักเรียนที่ขาดแคลน และรวมไปถึงการสอนตัดต่อ VDO เพื่อให้ตามทันเทคโนโลยีที่เป็นทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 เป็นทักษะที่ช่วยสร้างรายได้ในด้านการขายได้ดี สอนให้รู้จักการใช้ AI บนเว็บไซต์ให้เป็นประโยชน์ การออกแบบงานนำเสนอโดยใช้แคนวา และส่วนอื่น ๆ ที่นักเรียนควรเรียนรู้
เก็บได้ที่ไหนคะ เดี๋ยวครูจะตามหาคนที่ทำหายให้นะ
ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถช่วยเหลืองานผู้ปกครองได้มากขึ้น และมีไอเดียในการสร้างอาชีพเสริม และที่เป็นความสำเร็จของเราชาวบะแหบหญ้าคา นักเรียนทุกคนต้องมีเป้าหมายในการเรียนมีพื้นฐานด้านอาชีพ มีงานเสริมทำ และสามารถเลี้ยงดูแลตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต เป็นนักเรียนกลุ่มน้อยในโรงเรียนขนาดเล็กที่จะไม่เป็นอะไหล่สำรองที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป